Kick.
สวัสดีครับ ตอนนี้นะครับผมกำลังเดินทางไปส่งมอบรถลูกค้าที่จังหวัดลพบุรีนะครับผม คันนี้เป็น Ford Ranger รุ่น เอ็กซ์ แอล Plus สี่ประตูนะครับผม ราคาอยู่ที่ เจ็ดแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับ คันนี้แต่งค่อนข้างเต็มเลยนะครับผม ถือว่าจัดเต็มเลยนะครับผม คันนี้ทำ wide body ด้วยนะครับ แล้วก็ชุดแต่งพวก roll bar กันชนก็จะเป็นของ Hamer นะครับผม อันนี้จะเป็น Max สิบแปด นะครับผม เดี๋ยวพอไปถึงบ้านลูกค้าแล้วเดี๋ยวผมจะถ่ายรีวิวให้ดูนะครับผม เดี๋ยวมาดูกันนะครับผมว่าคันนี้แต่งอะไรไปบ้างนะครับผม เริ่มจากด้านหน้าเลยนะครับผม นี่นะครับผมไฟนะครับ ไฟหน้า Mustang นะครับผม ปกติ เอ็กซ์ แอล Plus จะไม่มีไฟ Daytime Running นะครับผม Running Light นะครับ ก็จะติดเพิ่มให้กับลูกค้านะครับผม แล้วก็จะมีครีบฉลามสามขีดนะครับ นี่ที่ติดเพิ่มให้ แล้วก็จะมีวงแหวนนะครับผม แสงสีขาวนะครับผม นี่นะครับ เห็นโป่งๆด้านข้างนี้นะครับผมก็จะเป็นชุด wide body นะครับผม ก็จะโป่งทั้งหน้าและหลังเลยนะครับผม ชุด wide body ก็จะประกอบไปด้วยโป่งด้านข้างนะครับผม ทั้งหน้าและหลังทั้งสี่ข้างเลยนะครับผม แล้วก็ซุ้มล้อนะครับผม กระจังหน้านะครับผม เป็นกระจังกระจังหน้าทรง เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ Raptor นะครับ สีดำด้านนะครับผม แล้วก็จะมีไฟ แอล อี ดี นะครับผม สามจุดนี่นะครับ แล้วก็จะมีไฟตัว C นะครับผม มาพร้อมกับชุด เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ Raptor นะครับ ไฟตัดหมอกด้านล่างนะครับผม ปกติ เอ็กซ์ แอล Plus จะไม่มีนะครับผม ก็ติดเพิ่มให้กับลูกค้านะครับผม นี่ ด้านบนนะครับผม ก็จะเป็นสกู๊ปรูปแรดนะครับผม ตัวนี้สีดำเงาตัดสีดำด้านนะครับผม กันชนด้านล่างนะครับผม ก็จะทำเป็นสีดำด้าน ตัดกับสีเงินนะครับผม เพิ่มความสวยงามดุดันนะครับผม เดี๋ยวมาดูด้านข้างกันบ้างครับผม ด้านข้างก็จะมีโป่งข้างนะครับผม ของของ wide body นะครับผม โป่งออกมานะครับผม ก็จะเสมอกระจกเลยนะครับ ก็จะดูรถกว้างแน่นดูมีมิติมากขึ้นนะครับ มาพร้อมกับซุ้มล้อนะครับผม แบบเรียบนะครับผม แม็กนะครับผม แม็กจะเป็นแม็กขอบ สิบแปด ของ Oasis นะครับผม มาพร้อมกับยางแฮงคุกนะครับ ซีรีส์ยางนะครับผม สองหกห้า หกศูนย์ อาร์ สิบแปด นะครับ คันนี้นะครับผม ยกโช้คหน้าด้วยนะครับผม ปกติถ้าไม่ยกหน้ามันจะต่ำๆกว่าด้านหลังนะครับผม ก็อันนี้ก็ยกให้มันใกล้เคียงกับด้านหลังนะครับ ยกไปประมาณ สองนิ้วนะครับผม ถัดมานะครับผมก็จะเป็นครอบไฟเลี้ยวนะครับผม นี่นะครับผมเวลาเลี้ยวก็จะเป็นไฟวิ่งแบบนี้เลยนะครับผม ถ้าเปิดไฟหรี่นะครับผมตรงนี้จะเป็นสีขาวนะครับ แล้วก็จะมีไฟส่อง เท้าด้วยนะครับผมนี่ครับ ถัดมาก็จะเป็นราวหลังคานะครับผมราวหลังคาสีดำด้านนะครับ แล้วก็กันสาดนะครับผมสี่ชิ้น แล้วก็กันรอยเบ้ามือเปิดนะครับผมสีดำด้านนะครับผมกันรอยขีดข่วน เดี๋ยวมาดูด้านหลังกันบ้างครับ ด้านหลังนะครับผมก็จะมีสติกเกอร์นะครับผมสติกเกอร์ลูกค้าเลือก เลือกเป็นแบบนี้นะครับผมลูกค้าไม่ชอบลายเยอะนะครับผม เลือกเป็นคำว่า Ranger Ford Performance นะครับ มาพร้อมกับ Roll Bar Hamer นะครับผมตัวนี้ Hamer แท้นะครับผม Hamer ตัวนี้นะครับผมเวลาเบรกนะครับผมไฟตรงกลางจะเป็นสีแดงนะครับผมเวลาถอย ก็จะมีไฟสีขาวด้านข้างนะครับผมสองข้างนี่ครับ ถัดมานะครับผมก็จะเป็นไฟท้ายนะครับผมไฟท้าย แอล อี ดี นะครับ ตัวนี้จะเป็นไฟท้าย แอล อี ดี รูปตัว C นะครับผม นี่นะครับ เวลาถอยนะครับผมจะเป็นไฟสีขาวตรงนี้นะครับ ถัดมานะครับผมก็จะเป็นครอบท้ายนะครับผม สีดำด้านนะครับผมตัวหนังสือ Ford เอฟ โอ อาร์ ดี สีเทานะครับผม ดูสวยงามลงตัวเลยครับ ถัดมาด้านล่างนะครับผมก็จะเป็น กันชนเหล็กของ Hamer นะครับนี่ครับผม ห่วงลากจูงสีแดงนะครับผม ก็จะมีไฟสีเหลืองด้วยนะครับ ไฟฉุกเฉินนะครับผมตัวนี้ เวลาถอยก็จะมีไฟสีขาวตรงนี้ด้วยนะครับผม เอ็กซ์ แอล Plus นะครับผมปกติเดิมๆจะไม่มีเซ็นเซอร์นะครับผมอันนี้ก็ติดเซ็นเซอร์เพิ่มให้กับลูกค้าด้วยนะครับผมสี่จุดนี่นะครับ นี่ คันนี้นะครับผมติดกล้องถอยหลังให้ด้วยนะครับนี่ครับผม เดี๋ยวมาดูด้านนี้กันบ้างครับผม ด้านนี้นะครับผมฝาถังน้ำมันนะครับยังใช้ได้ปกตินะครับผมก็คือทำ wide body มาแล้วก็ยังใช้ได้ปกตินะครับ รถปี สองพันยี่สิบ ขึ้นไปนะครับผมเติม บี ยี่สิบ ได้นะครับผม นี่นะครับผมเขียนบอกเลยครับ บี ยี่สิบ เดี๋ยวมาดูภายในกันบ้างนะครับผมว่าคันนี้แต่งอะไรไปบ้างนะครับ ภายในคันนี้นะครับผมก็จะเปลี่ยน เบาะหนังให้กับลูกค้านะครับผมเบาะเดิมจะเป็นเบาะผ้านะครับผม ก็เปลี่ยนเป็นเบาะหนังดำเดินด้ายสีแดงนะครับ นี่นะครับผมดูสวยงามเลยครับ คันนี้นะครับผมทำการเปลี่ยนจอให้กับลูกค้าด้วยนะครับผมเป็นจอ Android ขนาด สิบ นิ้วนะครับผม มาพร้อมกับกล้องบันทึกหน้านะครับผมนี่นะครับ แล้วก็ ทำเป็นกุญแจรีโมทให้กับลูกค้าด้วยนะครับผมแบบพับนะครับผม ปี สองพันยี่สิบ จะเป็นกุญแจธรรมดาแบบนี้นะครับนี่นะครับผม อันนี้ก็ทำเป็นกุญแจรีโมทแบบพับให้กับลูกค้าสองดอกเลยนะครับ ปีถ้าปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับผมกุญแจรีโมทจะมีแค่ดอกเดียวนะครับผมมาจากโรงงานอีกดอกนึงจะเป็นแบบนี้นะครับ ความแตกต่างก็คือจะมีแค่กุญแจกับกระจังหน้านะครับผมระหว่างปี สองพันยี่สิบเอ็ด กับ ยี่สิบ นะครับ อันนี้ลูกค้าเลือกเป็นปี สองพันยี่สิบ นะครับผมผมก็แถมกุญแจให้กับลูกค้านะครับผมเป็นสองดอกครับ สักครู่นะครับผม ก็แถมกุญแจให้ลูกค้าเป็นสองดอกนะครับผมเป็นแบบพับนะครับ ถ้าหากลูกค้าท่านใดนะครับผมสนใจอยากจะออก Ford นะครับผมไม่ว่าจะเป็น Ford Ranger หรือว่า Ford Raptor นะครับผมแล้วก็ Everest นะครับผมโทรมาสอบถามแคมเปญหรือว่าโปรโมชั่นได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมทิ้ง ไอ ดี ไลน์ แล้วก็เบอร์โทรศัพท์ไว้ใต้ล่างคลิปนะครับผม เดี๋ยวนี้ขอจบคลิปรีวิวเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ